ตอนนี้ครับเราก็เอ่อจะเป็นขั้นตอนกระบวนการต่อไปนะครับ
จ้ะ
ก็คือการ
อืม
เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
แกงอันนี้
เออไม่นั่นแหละเขา
เฉาะแกงเฉาะแกง
เฉาะเฉาะเอ่อเฉาะกระดาษนะครับ
เฉาะกระดาษ
เอ่อเฉาะกระดาษเพื่อเอาไปแกงนะครับ อืมมันต้องมีเทคนิคอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งซึ่ง มาดูฮะเชฟเชฟผู้ปิดบังใบหน้าครับ นะครับ เนี่ยฮะ มาดูวิธี คือเนี่ยคือเราจะเอากระดาษเนี่ยฮะที่กำลังเฉาะเนี่ยนะครับ เอาไปแกงแกงกับไก่บ้านนะครับ แกงไก่บ้านนะครับ ต้องเป็นไก่บ้านแท้ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ไก่บ้านก็หายากแล้วนะครับ ไก่บ้านเทียมก็เยอะฮะนะครับ แต่เราได้ไก่บ้านแท้มาแล้วนะครับ มาดูฮะมาดูฮะท่านผู้ชมครับ คือเราเชื่อว่าการที่เราจะได้คลิปตรงนี้นะฮะ ปีโอ้โหไม่ไม่ได้ไงไม่รู้ว่าคราวหน้านี้จะจะจะได้มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันหายากครับ
<laughs>
นะครับ เนี่ยฮะเนี่ยฮะ เอ๊ะมีมีเมนูอะไรที่คล้ายกับไอ้แกงกระดาษ มันมีที่คล้ายๆเขามีแกงอะไรบ้างแกงเผือกเนาะ
เผือกไง เผือกไงแกงเผือกจ้ะ
เออหลายๆคนอาจจะเคยทานแกงเผือกครับ นะครับแต่นี่คือมันเป็นเมนูที่โบราณกว่านั้นฮะเรียกแกงกระดาษ นะครับ
แต่เผือกมันก็ยังมีอยู่เนาะแต่กระดาษ
เผือกก็ยังกินนะตอนนี้ยังหากินได้ฮะแกงเผือก
จ้ะ จ้ะแต่กระดาษนี่หากินยาก
แต่กระดาษนี่หากินไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้เราเราต้องขอขอบคุณเมนูเอ่อเมนูจากเชฟอ้อยบ้านปะนะครับเชฟอ้อยบ้านปะนะครับ เอ่อเป็นเป็น เป็นเป็นแขกเป็นเกสให้เราวันนี้นะครับมา มาเพื่อที่จะ แนะนำเมนูที่หายสาบสูญไปมากกว่าสามสิบปีครับ นะครับ เอ๊ะมันตอนนี้จะมีเอ่อทายาทสืบทอดไหมฮะเนี่ยมามา ความรู้พวกนี้ฮะมันมันต้อง รักษาไว้นะครับ ให้กับชนรุ่นหลังนะครับได้มีโอกาส ชิมฮะเพราะผมเชื่อว่า หลายท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับน้ำลายอาจจะสอไปด้วยตอนนี้ <laughs> เพราะว่าคิดถึงตอนเด็กๆฮะ
อ๋อ
โอ้นี่นี่ได้ได้เยอะนี่แบบนี้นี่
ได้แล้ว
เราเตรียมไก่บ้านไว้ตัวหนึ่งนะครับ อืมนี่นี่คือเรียบเออหลังจากนี้เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ทีนี้ก็ทำ เครื่อง
เครื่อง
ตำเครื่อง
ตำเครื่องอ๋อไปตำเครื่องปรุงนะครับเพื่อจะเอามาแกง
ตำเครื่องปรุง จ้ะ จ้ะ
นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูกระบวนการนะครับการตำเครื่องแล้วก็การแกงนะครับอ่ามาดูกระดาษชัดๆชัดๆนะครับ เนี่ยครับโอเคนะครับเนี่ยมันเป็นชิ้นที่เราเฉาะมาเรียบร้อยแล้ว